สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูเจนจิราบุญเกตกันนะคะ ในวิดีโอนี้ครูเจนจะสอนออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษตามใบงานที่ครูเจนแจกไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง A L I T T L E B I T a little bit a little bit เล็กน้อย คำที่สอง A B O U T about about เกี่ยวกับ คำที่สาม A B O V E above above ข้างบน คำที่สี่ A C C E D E accede accede เข้าไป คำที่ห้า A C C I D E N T accident accident อุบัติเหตุ คำที่หก A C H I E V E M E N T achievement achievement ความสำเร็จ คำที่เจ็ด A C R O S S across across ข้าม คำที่แปด A C T act act ทำหน้าที่ คำที่เก้า A C T I O N action action การกระทำ คำที่10 A C T I V I T Y activity activity การเคลื่อนไหว คำที่11 A C T O R actor actor นักแสดงชาย คำที่12 A C T R E S S actress actress นักแสดงหญิง คำที่ 13 A D D add add เพิ่ม คำที่ 14 A D D U P add up add up เพิ่มขึ้น คำที่ 15 A D V E N T U R E adventure adventure การผจญภัย คำที่ 16 A D V E N T U R E S T O R Y adventure story adventure story เรื่องราวการผจญภัย คำที่ 17 A D V E R T I S E M E N T advertisement advertisement การโฆษณา คำที่ 18 A E R O P L A N E aeroplane aeroplane เครื่องบิน คำที่ 19 A E S O P apostrophe F A B I E Aesop Fable Aesop Fable นิทานอีสป คำที่ 20 A F R A I D afraid afraid เกรงกลัว เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ ครูเจนเชื่อว่าถ้านักเรียนหมั่นฝึกฝน นักเรียนจะสามารถจำและนำคำศัพท์ต่างๆ ไปใช้ได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ